ใครจะว่าผมผมเป็นนายกรัฐมนตรีแบบนี้ ผมจะเป็นแบบนี้ เวลาดีผมก็ดี เพราะการเป็นผู้บัญชาคนเนี่ยไม่ใช่ใจดีตลอดเวลา หัวเราะเข้าไป พอใจชอบ เห็นนายกโมโหชอบ ผมก็ไม่ใช่คนบ้าแบบนั้นนะ
ครับรับทราบครับ
ความ
ผมเห็นท่านพูดมาหลายวันเหมือนกันแหละเพราะท่านก็บอกนายกมา ก็ต้องมาพูดเองไม่ต้องอ่าน ก็ถ้าเป็นคนพูดเองอ่ะ นะผมไม่ทะเลาะกับท่านอยู่แล้วเอาล่ะผมจะอ่านให้ฟัง
ครับ
อ่านภาษาไทยนี่แหละเอา คุณเปิดหนังสือแล้วอ่านตามผมไปด้วย ไม่ใช่ไม่อ่าน นะ
เชื่อมกิจกรรมเดียวกัน
ท่านประธานครับ หันหน้าทางนี้ท่านประธานประท้วงครับ
ประท้วงอะไรครับ ประประท้วงอะไรครับ
ประท้วงท่านประธานครับ
ครับเชิญเลยครับ
กราบเรียนท่านประธานที่เคารพกับผมนายพิเชษฐ์เชื้อเมืองพาน สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดเชียงรายพรรคเพื่อไทย ท่านประธานครับท่านนายกได้อ่านข้ามหน้าสิบสี่หน้าสิบห้า นะครับ ชาวบ้านเขาโทรมาบอก นะครับ ฉะนั้น เพื่อบันทึกในสภานะครับ จะผิดรัฐธรรมนูญนะครับท่านท่านนายกครับท่านต้องกลับไปอ่านใหม่นะครับ
เพราะนั้นท่านท้วงก็รับฟังท่านนายกอ่านข้ามหน้าไหนไปก็อ่านซ้ำก็ดีครับจะได้หมดปัญหาไปครับครับผม
ครับขอบคุณนะ ท่าน
แยกให้ออกนะครับว่าข้าวขาวข้าวเปลือกข้าวเหนียวข้าวอะไรล่ะข้าว ข้าวข้าวคุณภาพข้าวหอมข้าวกขสี่สามข้าวอะไรกันนะ ข้าวอบอะข้าวอะไร ข้าวอบอะไรข้าว ข้าวอบอะข้าวอะไรพี่ ข้าวข้าวข้าวอะไร ข้าวแห้งอะข้าวที่มันขายแอฟริกา ข้าวอะไร ไอ้ข้าวที่ขายแอฟริกาข้าวอะไรเธอ เออข้าวนึ่ง เธอต้องแยกให้ออกว่าข้าวมันจะผลิตยังไงเท่าไหร่ไอ้ตรงนี้เท่าไหร่นี่เท่าไหร่เท่าไหร่จะขายที่ไหน
พูดถึงเรื่องความมั่นคง นะครับ ก็ มีคนเขาวิจารณ์ว่าเป็นการจัดฉาก ให้คนทะเลาะกัน เพื่อที่เป็นเหตุ ในการที่จะยึดอำนาจ นะฮะ ช่วยคิดดูนะครับว่าจริงหรือไม่
มันย้อนไปถึงนู่นแล้วมันไม่ใช่เรื่องตามข้อหนึ่งร้อยแปดนะครับ
ครับ
ผมพูดถึงว่าการเป็นผบผมสามปีแบบที่ผ่านมานะผมเผชิญกับสถานการณ์อะไรมาบ้าง นะสถานการณ์ความขัดแย้งสถานการณ์ความรุนแรงที่เกิดขึ้นก็ไม่รู้ว่าพวกไหนเหมือนกัน นะเพราะฉะนั้นหลังจากนั้นมาแล้วผมก็เตรียมการเตรียมการของผมก็คือฝึกกำลังพลเราให้มีความระมัดระวังปลอดภัยจะดูแลประชาชนได้อย่างไรนั่นคือสิ่งที่ผมเตรียมการ แล้วในเมื่อถึงเวลาวันนั้นก่อนผมก็เสียอายุได้หกเดือน เกิดอะไรขึ้นในประเทศไทยคุณไม่ต้องยิ้มเลยนะไอ้พวกนั่งอยู่ทางเนี้ย ยิ้มแบบไม่รู้สึกรู้สาอะไรทั้งสิ้นเนี่ยคนตายคนเจ็บไปแล้วเท่าไหร่ นะเพราะฉะนั้น ผมก็ต้องตัดสินใจแล้วไม่ได้ตัดสินใจ ก่อนหน้าด้วยอะไรด้วยวันนั้นเท่านั้นเอง นะที่คนของท่านบางพวกบอกก็ไม่ต้องอยู่อยู่กันแบบนี้ ถ้าทหารไม่ออกมาทำงานก็อยู่กันแบบนี้แหละครับ งบประมาณทำไม่ได้ก็ไม่ต้องทำ รับผิดชอบกันหรือเปล่า ตอบมาสิ วันนั้นอย่าทำหน้าเยาะเย้ยแบบนี้ผมไม่ชอบขอบคุณครับ ฝาก ไปถึง สมาชิกผู้ทรงเกียรติด้วยนะครับก็มีหลายเรื่องที่มีการกล่าวพาดพิงขึ้นมา ผมก็จะเป็นต้องชี้แจงนะครับก็อาจจะพูดเร็วไปนิดนึงพูดไม่ชัดบ้าง กลืนน้ำลายบ้าง เพราะผมเป็นมนุษย์ นะฮะ นั้นท่านพูดเก่งก็เรื่องของท่าน ซึ่งถ้าเขาซื้อของเขาถึงเสีย ด้านการเกษตรเรื่องน้ำเรื่องต่างไม่มีการเสียภาษีสำหรับเกษตรกร ท่านต้องดูว่ารายได้ประเทศมาอย่างเงี้ย
ท่านนายกฮะ มีสมาชิกประท้วงครับเชิญนะครับ
ว่าว่าไงฮะ
ท่านประธานที่เคารพครับผมวิโรจน์ ลักขณาอดิศรนะครับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร แบบบัญชีรายชื่อพรรคอนาคตใหม่นะครับ ผมขอประท้วงนะครับ ท่านนายกรัฐมนตรีนะครับตามข้อบังคับ ข้อที่ยี่สิบนะครับคือผู้ใดก็ตามที่จะกล่าวถ้อยคำในรัฐสภาเนี่ยนะครับ จะต้องจะต้องกล่าวถ้อยคำกับประธานรัฐสภาเท่านั้นนะฮะ ผมก็ไม่แน่ใจว่าท่านนายกกล่าวกับท่านประธานเนี่ย แบบนี้จะถูกต้องเหรอครับ
ขอบคุณครับ
นะครับ
ขอบคุณนะขอโทษครับขอบคุณ คือผมก็ก็อาจจะเคยชินนะผมก็ให้เกียรติท่านประธานสภาอยู่แล้วแล้ว
ครับ
ผมก็หันข้างกับท่านอยู่แล้วนะ
ไม่
วันนี้ท่านได้เปิดได้ยินไปด้วยเนี่ยก็ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันนะ
ไม่ไม่ ประท้วงนะท่านประท้วงนะครับไม่ไม่มีอะไรผิดผิดหรอกครับไม่มีอะไรผิดครับเชิญนะครับ
นะครับ ขอบคุณครับ ผมต้องการพูดเรียนท่านท่านประธานสภา ผ่านไปยังท่านสมาชิกทุกท่านนะครับ
นายกไปต้องมองผมก็ได้ครับมองไปข้างล่าง
คืออาจจะไม่เคยชินกับผมกันนะฮะ